มองให้ขาดพี่น้องมองให้ขาด ตอนนี้คนส่วนใหญ่ไม่ได้ดูทีวีแล้ว แต่เขามาดูหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละครับ หน้าจอโทรศัพท์มือถือ คือ everything คือทุกสิ่งทุกอย่าง หน้าจอโทรศัพท์มือถือ คือจุดที่จะพลิกชะตาจากคนธรรมดา เป็นคนที่เป็นไอดอลเป็นคนที่มีชื่อเสียง TikTok มาแล้ว แพลตฟอร์มมาแล้ว หน้าโทรศัพท์มือถือคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ และเขาวิจัยมาแล้วครับว่า คนดูหน้าจอโทรศัพท์มือถือมากกว่าดูทีวี โดยเฉพาะประเทศไทยของเรา คนดูโทรศัพท์มือถือหน้าจอนี่ครับ มากกว่า 3 ชั่วโมงขึ้นไปต่อวัน นี่คือโอกาสทองครับ โอกาสที่เราจะใช้ตรงนี้ในการสร้างตัวตน โอกาสที่เราจะใช้ตรงนี้ในการทำมาหากิน โอกาสที่เราจะใช้ตรงนี้ในการที่จะทำเงินบนอากาศ ซึ่งเงินตอนนี้มันล้นโลกแล้วครับ มันอยู่แบบโอ้ยมันอยู่เต็มไปหมดครับ แต่เราจะได้มันมา เราต้องหาผ่านโทรศัพท์มือถือ หาผ่านแพลตฟอร์ม หาผ่านองค์ความรู้ทุกอย่างที่อยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น AI ไม่ว่าจะเป็น Affiliate ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่เราต้องมองเห็นโอกาสตรงนี้อย่างมากที่สุดเลยพี่น้องครับ